ไปมาเราไปหาปู่ขาว
มาเหนียวก็มาหอดยังบ่ได้ไปใส่นี่
บ่ เมื่อเช้าเสียดายบ่ได้ไป
อืม
งวดก่อนเขาเขียนใส่มือให้ ใจบุญเขียนใส่มือให้เมียผมนี่
อืม
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
หกห้า
อืม
แล้วก็หกห้านำ งวด วังหนึ่งที่ผ่านมานั่นนะ เมื่อเช้าว่าสิไปน้ำอยู่ บัดนี้พันมาติดพี่ดิบัดนี้ ติดอ่าอิหยังเกาะ ผู้แพ้กลางน้ำพี่
สีกระสาตา
ติดอย่างก็คอยไปเมื่อเช้านี่ไปตั้งแต่
สี่ห้า
ตั้งแต่ตีห้าคอยตื่นไปนะ
อืม
ตั้งแต่ยายเขาแล้ว
เออ ไปแล้วเราบ่บอกนี่บัดนี้เรายังบ่บอก
เออ
เราหกก็มาบอกวังเราสันเก่าแล้วพี่เนาะ
อืมเอ้ย
ตาจนนี้หิวเรื่อยๆจนอยากเข้า
ยาย ยายกูไปเหยียบแล้วของเงินซั่นดอกมันสิบ่มีหยังนี่ว่าซั่นดอก
เออ บัดนี้ ไปเมื่อเช้านี่ปู่เพิ่นว่าจังไดฤาษีต้องว่าได้ส่งบ่
บ่บ่
บ่ได้ส่ง แล้วบัดนี้
แต่ภูเขาอันนั้นนี่
ปู่ขาวส่งบ่
ก็ธรรมดาก็นั่นแหละก็คือเก่าหั่น
โอ้มาเพิ่นก็ส่งงวดก่อนที่ถือจังๆคักๆน่ะ งวดที่มันถือจังๆคักๆน่ะ อ่าปู่พญานาคแม่นปู่ศรีสุโธที่ลงเราน่ะเราว่า
เออกันละ
แม่นบ่งวดนี้ปู่ศรีสุโธบ่งวดนี้
อืม คุณมาเบิด
มาเบิดให้ว่าของเขตนั้นมาจุ่มเขาเล่าผู้เดียวเลย
เออ เราขาดผ้าเขียวก็สิแม่นตัวเนาะ
โอ้เราขาดป่าเขียวแม่นแม่นแม่นแล้วถ้าเราขาดป่าเขียวปู่ศรีสุโธมางวดนั้นคือกัน
อืม นั่นล่ะ
คันปู่ศรีสุโธมานี่ ซื้อรถเลข
อันนี้แล้ว
แต่เขาไปไทยนี่สามงวดแล้วเนาะ
ซื้อรถ
ถือซุงวด
สองหกแล้วก็มาหาสอง
เรารับประกันคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่รถแล้วว่า
หาสองแล้วก็มาหกหาสามงวดติดแล้วแต่เขาไป
เลขบ่เป็นตะถือหรือหังถือ
งวด
แม่น
แปลกดีกันดิ
งวด งวดว่างหันก็มันบ่ฝันเนาะก็เลยไปจุดธูป
หกหาได้น้ำเล่ามานี่หกหาที่เราให้มางวดวันนึงดิ
บ่แล้วตัดเอาแต่หกสาม
เออ
ถือคือเก้า
เลขสามตัวเนาะ
ถือหลายปานใดบัดนี้
หกสาม
สองตัวบ่
ถือสองตัวโอ้ยพญาค่ำสองตัวตัวนี้
รักสอง
เออ
บ่เคยถือหลายกว่านี้จักเที่ย
บ่ อันไปจุดธูป
คือคือว่าเจ้ามาจุดธูปอยู่
พูนจุดอยู่พูน
อยู่ จุดอยู่ไส
อยู่เงี้ยใต้
โอ้อยู่เฮียนใต้บ่ คือว่าเข้าตัวใด
ได้ห้า
ภูเขา
สามหก
ห้าสามหก
เขาบ่ได้ไป
เอามันมาตรงกับเลข
ก็ก็ทำว่าในฝันเลย
บ่ตรงกับเลขภูเขาบ่ ห้าสามหกบ่ตรงนี่เนาะเราเราให้หกหานี่หว่ามื้อนึง
บ่บ่บ่
เราว่าวางไหนแน่เว้าให้ฟังแหน่บัดนี้
เราก็บ่ว่าแล้ว
พอพอดีไปฮอดเราเว้าว่าจังไหนแน่
เราบ่ว่างเลยดิ
อืม
บ่มีปริศนาบ่งวด
เขา
อืม
ขอแล้วก็เลยได้จังซี่โลดบ่บ่มี
เราบ่ได้เว้าจังไดบ่เราบ่การันตีว่ามันสิถูกจั่นซี้บ่แต่เก่าเราการันตี
บ่ บ่ เราก็ว่าซื้อโลด
แต่เก่าเราการันตีดีซะดิ
อืม
หวังว่าจะได้ยินข่าวดีนะระหว่าง
อันนี้เราก็บ่อันนั้นดอก
คือเก่า
เราก็บ่ว่าอันนี้หยัง
อืมอืม
เราบ่ได้ว่านั่นโน่นนี่นั่นหยังเลย
อืมไปเฮ็ดเทียนแล้วก็ได้จังซี่แหละมา
บ่โอ้เราเฮ็ดเทียนคือกันบ่
เฮ็ดคือกัน
โอ้ยได้ถ่ายมีผู้ใดได้ถ่ายรูปมาบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เจ็ดเก้า
บ่เห็นไปถ่ายดิถ่ายแต่พวก เขาอีรัดบ่หรือมันอีรัดถ่ายบ่ บ่ทายดีเนาะ
บ่เพิ่นถ่ายเอาแต่เลข
บ่ทายอีรัตก็บ่ทาย
เทียนเล่าแน่นอนอยู่เด้อเทียนเล่าน่ะ
มีแต่อัน
เลขแต่ละ
จังซี่โลดนี่เขียนเราเขียนให้จังซี่ล่ะก็คือกันนะกับจังนั้น
อืม อืม เทียนเล่าบ่แม่นธรรมดาแต่ว่าข่อยก็อุกอังเนาะเราตีบ่เลขเห็นบ่คือเฮาเนาะ
อืม
เฮาตีเป็นเลขหนึ่งเราตีไปเลขหนึ่งเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ยแนวใดอีกเนาะว่าซั่นดอก
กันเฮาว่าสี่เราเพิ่นว่าหกไปจังซั่น
ซั่นตัวจะตีจังไดสิไปขัดคอเราเราก็ให้อีกซั่นตัวเนาะ
อืม เออ
เอาไปขัดคอให้เราดิ
ให้อันเดียว
อืม
เฮ็ดในขันน้ำมนต์หกห้า
จักหาจักผีละมากันพัดคอ
อืม
ซัว
หืม
อืม
เขียนละไปล่ะ
เป็นราคา
เห็นแล้วบ่
เออเขียนละเดี๋ยวเอาเอามาเบิ่งดูล่ะ เอามาโชว์ดูล่ะ
เก้าห้าสาม แปด
อืม
หนึ่งแปดสามบ่
เอาเอาอันนี้ถือไว้
แปดสามเจ็ดเก้า
ถือไว้อันนี้เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้มาจังซี่แม่นบ่เอามาเบิ่งดู
เจ็ดเก้าเนี่ย
คือว่าเขียน
เจ็ดเก้านี่ไปว่าเจ็ดหก
แล้วทำไมเขียนเจ็ดหก
มันตัว
เห็น
เจ็ดเก้า
อันนี้เป็นเจ็ดหกแล้วนะ
ใช่
นี่ นี่แหละกับยายเนี่ย
อีก
หืม
อันห้าหกโอน
อีก อีกแล้วย่ำไหนก็ย่ำนะ
หก อัน
จับเลข
กันกัน
เถียงกัน
กับเพื่อนนี่ดิ
กัน
กูว่า
เออ
หก
ขอดหัวไว้สุทางรถหั่นน่ะ ทั้งเทิงก็ขอดทั้งล่างก็ขอด
โอ้ยโอ้ย
เอาอีกครั้งหนึ่งจะเรียกเก้า
ยายเห็น
เออเออ
ยายเห็นจุดตัวไปเห็นว่า
อืม
เอา
สามเก้า
มาเจ้าไหนมาเขียนเก้ากับเป็นจริง
มันบ่แม่นยายมันหกเลขหก
อืมอืม
ว่าว่าขอยเห็นเลขสามมันโอ้เลขเก้าว่าซั่น
กลับหัวไป
อืมก็เพื่อนน้ำตาเทียนน่ะแฮงเลขเก้ากับเลขหกมันหมุนไปทางใดก็ได้เด้
เอาคนเจ็ดเก้าเด้อ
อืมแม่นแม่นอยู่
แม่นบ่
นี่ก็เจ็ดหกตัวเขาเขียนซะ
เลข เลขน้ำตาเทียนเล่าน่ะ หกกับเก้านี่หมุนไปทางใดมันก็เป็นเป็นอันเดียวกันนั่นละ
มันยังออกหกห้าน้ำหอม
ปิ้นขึ้นก็ได้ปิ้นลงก็ได้ติ
อืม
ก็ยังออกห้าสอง
อืม
อืมมันออกหกสองกันเนาะ
เอาเบิ่งดูล่ะเห็นบ่นี่
เห็นค่ะ
เห็นซุอันบ่
เห็นจานว่าว่ามันคักหลายเติบอยู่แล้ว วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจซ้ำใดเพิ่นว่าบ่หั่น
เพิ่นก็ว่าซื้อรถได้เป็นเงินเป็นทองแล้วลูกเอ้ยไปซั่นพากันซื้อ้
โอ ซื้อรถ
กูว่านี่มานี่บ่ถือก็มี มันไปหยังติว่าซั่นมันบ่ซื้อว่าซั่น
โอ้
มันเสียไปไว้ซื้อว่าซั่น
มันเดี๋ยวไปไว้ซื่อ
อืมบ่ซื้อว่าซั่นมันก็บ่ถือแล้วเนาะว่าซั่น
เดี๋ยวผมว่าบอก
อัน อันแม่นข่อยไปนำก็สิว่าข่อยนี่ล่ะผู้หนึงเอาไปไว้ซื่อๆงวดบางหนึงก็เอาไปไว้ซื่อๆ
อืม
เรายังว่าหวังว่าจะได้ยินข่าวดีนะอยู่
ในในยินแท้ละปูว่าซั่น
อืม
ของแท้ปูว่าซั่น มันสิซื้อทุกตัวว่าซั่น
เดี๋ยวซุ่มให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งคัก งวดนี้นี่
โอ้
ว่ามันสิคักอยู่นั่นแหละแต่ว่าเลขงามอยู่
งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ได้ถ้าเขาอีกนี่
ให้ว่าบ่ทันผิดจักงวด
อืมตั้งแต่เข้าไป
เอ่อยังบ่ผิดจังงวดตั้งแต่เอามานี่เนาะ
งวดแรก
เออ
ตั้งตั้งแต่ข่อยทายมานี่
สี่สอง
อืม
บองวดสองหก
ตั้งแต่มาแต่สี่สอง
สองหกห้าสองหกห้า
สี่สองพุ่น
สี่สองด้วย
มาแต่สี่สองนี่งวดแรก
เออสี่สองก้อนหนานั่นอีกเนาะแม่น
อืมสี่สอง ก็
แล้วก็แล้วเขามาเริ่มไทยสองหก
ก็พอค่ำเราก็มาฝันอันนั้นอยู่เด้
อืมแม่น
ทั้งว่าฝันประกัดนี่
แม่นแม่น
ประกัดในสั่งสองตัวนั่นแม่นบ่ซั่นน่ะ
ผักผักสองโต
สร้างเป็นสร้างสี่เหลี่ยมบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ก็สี่สองนี่สิว่างไดซั่น
เอาไปตี แปดสอง
บ่
อ๋อก็ว่าแปดสอง
เออเฮาไปตีแปดสอง
เขาไปตี เออ
บ่ได้แท้มันปากสร้างเป็นสี่บัดเป็นสี่สองบัด
อืม
ต่างสมัยเก่าปูยังว่าอยู่
อืมเป็นไดบัดนี้นี่
แต่ ต่อมาก็แม่น บ่ฮอดกัดกัน
เออต่อมาบอกหอยกัดกัน
หกห้าสอง
เออหกห้าสอง
หาออกหาสองยังมาออกหกหาเงินรุ่น
อืม
อืม
อีกอยู่
คันตีคันตีเป็นนี่ก็คืองวด
เอาลงก็ได้ค่ะ
หอยกัดกันนี่ได้ถึงหกห้าสอง
ค่ะคันเฮานำอีกเนาะเราเอาลงเลยค่ะ
อืม ซื้อแต่หาสองมัน
อืม จักสิว่าจังไดเนาะเพิ่นให้ เฮาบ่เอานะเนาะเฮาเอาบ่เป็นนั่นล่ะความหมายน่ะ คันมันเปลี่ยนสีที่หูคันผู้อื่นเว้ามาปั๊บที่มันแข้งหนีปั๊บเลยนี่ ลืมบัดนี่จดไว้แล้วนะ
แม่นเย็นละ
จดไว้แล้วไปซื้อดึกน้ำทั้งอื่นเที่ยวซะ
เดี๋ยวซุ่ม
นั่นล่ะผู้มารุ่น คือสิแม่นของเขาบัด
ผู้มารุ่นคือส่งเป็นตะแมนแต่แต่นี่
เออ
มาฝันสันดีจ้อยนะบัดนี้
เขา เขากันกับเฮาปั๊บ
อืม ฝันคือส่งฝันดีโลดมัน ฝันดีมันไปเมียนน้ำเขาบัดนี้อันเขียนไว้ค่าเอิดเตือดอยู่บัดนี้
อืม อืม
บัดว่างัดไต่หมอนขึ้นยังงามๆอยู่ โอ้ติ
โอ้ยเจ็บตาขี่รถ
ท่านฝันยังบอกว่านี่
อืม
มาฝันมาเงียบอยู่
เงียบอยู่
คันมันฝันสิฝันเมื่อแรงบ่เมื่อแรงวันพระ
จักจักแล้ว
หืม
มันกัดเว้าบ่ได้
บ่มื้อแลงบ่จุดบ่จ้าเลขถูก
เออ
สิจุดอยู่
อ
เมื่อแรงจุดธูปเลยเด้อื
ม
เออแล้วก็ฝันพร้อมเด้อเด้อ
แต่มันสิโอ้บักโม่
เออ
แตงโม
ฝันรอด
มันก็
บ่ฝันบ่ได้ดิคันคันบ่ฝันข่อยบ่มีแนวทายเจ้าดิ
เออ ตายแล้ว
ฝันรอดจ้ะ
อืม
ที่เราว่าสิเลขออกมาก็ว่าสิฝันต่องวดต่อหยังก็บ่
อืม
ฝันนี่นี่
โอ้ยมันก็สร้างว่าเนาะความหมายเฮาก็แล้วแต่เฮา
อืม
มันลางเทื่อมันก็อยากฝันลางเทื่อมันก็บ่ฝันนี่มันเอาแน่นอนบ่ได้นี่เนาะ
บ่แล้ว
อืมหมากใหญ่ๆเอามาให้พ่อค้ำกินนำดูหั่นน่ะ
โอ้ยบ่บ่ซักมันไอว่ามันหยังดอก
ฮะ
ไอ
โอ้ยมันซุมนี้เขาผสมยาแก้ไอหดมาพร้อมเรียบร้อย
โอ้ยบ่เสียดอกบ่บ่
กินรส หมากลำไยแหม
นั่นล่ะ
มันเนื้อหนาดีคือหยังข่อยอ่อนซ้อนเนื้อมัน
มันอยากมันอยากไอนี่
เบิ่งเนี่ย
แม่เอามาให้อีกแล้ว
นี่
หน่วยใหญ่คัก
ซีมเบิ่งดูซีมเบิ่งให้ยะค่ำเฮาอดเอาก็อย่าเฮาอย่าไอ
โอ้ยมันสิอดได้บ่เนาะคนนอน
อืม
พุ่นที่ย่ำเดึกๆพุ่นน่ะ
เอาสิ โอ้มันไอยามดึกๆพู้นน่ะ
อืมคองคองคองขึ้นตัว
อืมโอ้
ว้าว
ขนาดยามดึกๆบ่ค่อยดีปานใดเด้ออากาศมันเย็นเด้
อืม
ถ้าอากาศเย็นลงนี่ปอดเฮาเริ่มบ่ดี
โอ้ยปวดตัว
อืม
ถ้าอากาศเย็นลงปอดเฮาเริ่มสิเป็นเจ็ดเก้า
แล้ว
เออ เป็นไงเนี่ยนอนหนาดีบ่
อืม
เนาะ
อืม
เอาแบ่งไว้จะกินเอาไว้จะกิน
อืมก็สิกินแต่อยู่นี่ล่ะ
โอ้ยกินรส เออ ปิดไปได้นี่กล้องน่ะ
รอจ้ะ
มันปิดบ่
เอาแค่นี้บ่
โอ้ยเอาฮอดกินฮอดมาไม่เลย
กินฮอดบักไม้ลงก็ลง กิน